ได้ต้องทำครับ
ยกที่หนึ่ง
แม้ว่าจะเป็นมวยซุปเปอร์ไฟท์ก็ตามทีนะครับแต่ว่ารูปแบบในการตัดสินรูปแบบในการให้คะแนนเหมือนกับมวยรากหญ้าครับ จะมีการโชว์คะแนนให้เห็นเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมครับ หันล่างไปก่อนเลยเล่นงานฐานล่างไปก่อน ใส่ได้ใส่เลยครับคะแนนเนี่ยพร้อมที่จะออกอยู่แล้วครับ ชาติจิตติฝ่ายแดงบัวแก้วฝ่ายน้ำเงิน
กรรมการเขาจะนับอยู่ในใจนะครับนับหนึ่งนับสองนับสามนับสี่แม่เหมือนบาสเกตบอลคุณเดชา
ฮะ
เราก็มีสี่ quarter ครับยี่สิบ ยี่สิบห้าวินาทีลูกบาสไม่กระทบแป้นเนี่ยก็แม่ต้องเบรกครับ นี่ครับบีบเกมให้สนุกมากขึ้นนะครับ ให้น้องๆได้ออกอาวุธกันมากขึ้นครับ
นะครับ สังเกตดูครับเปรียบเทียบกับมวยสมัยก่อนเนี่ยยกแรกนะฮะหลายคนบอกว่ามวยเนี่ยมัวที่จะเต้นดูชั้นดูเชิงนะลองเชิงอยู่ไม่ออกอาวุธนะครับ ทำให้ความ การเสน่ห์ของมวยไทยมันหายลงไป แต่ว่าตอนนี้ครับเรื่องของมวยรากหญ้ามีการปรับเปลี่ยนครับเน้นเรื่องของการออกอาวุธมากขึ้นกว่าเดิมนี่แหละครับ ความมันมันก็เลยบังเกิดขึ้น
ความเล็กความน้อยไปเรื่อยครับทางด้านของชาติจิตตินะครับ สจ.โต้งปราจีน บัวแก้วยังไงครับยังไม่ถึงตัวเลยนะครับ ถ้าบัวมันจะช้ำนี่มันจะจุกนะครับ หลีบมันจะเสียนะครับ อ่ามาแล้วครับเริ่มมาแล้วครับบัวแก้ว
แต่บัวแก้วนี่พยายามที่จะหันล่างครับดูว่าชาติจิติเป็นไงยังซึมหรือยัง ไม่ซึมครับยังไม่ซึมโต้ด้วยขวาครับมา แม่กองเชียร์เฮยาวเลย ทำได้ทำเลยครับทำได้ทำเลยน้อง ผิดแล้วทำได้เลย
มาครับขวาเน้นเนื้อครับ ชาติจิตตินะครับขยับสับล่างขึ้นครับบัวแก้ว โอ้โหอักขระด้านหลังนี่ไม่มีหลวงพ่อหลวงพี่ให้นิมนต์ไปเสด็จอยู่สถิตแล้วนะครับ เต็มหลังไปหมดเลยครับ เดี๋ยวลองดูโดนศอกจะหัวโค้งหน้าจะแหกหรือเปล่าเดี๋ยวนั่งให้กำลังใจลูกหลานครับ
หมดยกที่หนึ่ง ยกที่สอง
คนดีมีหนึ่งครั้งคุณเดชา
ครับผม
รางวัลสำหรับคนดีของวงกา มวยนะครับโดยท่านนายกสมชาติเจริญวัชวิทย์ก็จะจัดมอบให้
ยกที่สองครับท่านผู้ชมครับตามกันต่อ หลังจากยกแรกนั้นคะแนนออกมาสิบต่อสิบทั้งสามเสียงเจ้ากันอยู่นะครับในตอนนี้ยกสองต้องเร่งเครื่องหนักกว่าเดิมแล้วครับ
อ่ะต้องมาแล้วครับต้องมาแล้วครับอ่า ต้องมาแล้วครับต้องชัดๆครับเตะให้น้องดูครับเตะให้รุ่นน้องรากหญ้าดูว่าพี่ค่าตัวหลายหลายแสนต่อยยังไงครับ อ่าครับ อย่าให้อายน้องมันนะครับ อ่าต้องออกแล้วครับธนภัทรเสือแก้วสับอ่า
แต่เมื่อสักครู่นี้แข้งขวาของชาติจิตติครับออกได้ดีเหลือเกินครับ เล่นงานบัวแก้วเสียหลักล้มลงไปอ้าวตามกันต่อครับบัวแก้วว่ายังไง
อ่าจะให้เขาเตะฟรีๆไม่ได้ครับบัวแก้วต้องคืนบ้างครับ ถ้าสตังค์รับเยอะๆไม่เป็นไรครับไม่จุกครับ
เออ
ถ้านักแข้งรับเยอะๆนี่เดี๋ยวมันจุกครับ
<laughs> อย่ารับเยอะเอาละครับมาแล้วครับพยายามที่จะเดินกดดันมากขึ้นกว่าเดิมแล้วครับบัวแก้วขยับขยับหันล่าง ทำต้องทำให้ต่อเนื่องครับ มาแล้วครับ เจาะล่างไปสองที ชาติจิตติ มาอีกแล้วครับ มาช่วงหลังนี้เน้นเรื่องของเจาะยางเห็นอะไรหรือเปล่า
นะครับจุกจิกไปเรื่อยนะครับ เหมือนสีภรรยาที่บ้านครับอยู่ไหนกลับเมื่อไหร่ครับถามอยู่นั่นแหละครับ อ่าครับจุกจิกตอดทำลายจังหวะคู่ต่อสู้นะครับสายแย่ไว้ จะสลับดอกไม่ได้ครับทางด้านบัวแก้วจังหวะยังขาดขาดอยู่ครับ ดีเซลหรือเปล่าคุณเดชา
อ่า
ดีเซลหรือเบนซิน
อ่านะฮะ
อาจจะ ร้อนช้าหน่อยนะครับ
ร้อนช้านี่จะเสียเปรียบนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะฮะใส่ได้นี่ต้องใส่ขึ้นเวทีมานี่ไม่ต้องคิดมากครับลุยเลยครับ คะแนนเนี่ยพร้อมที่จะเทให้อยู่แล้ว อย่ามัวแต่ติดชึ่งมาแล้วครับแข้งขวามาอีกแล้วครับแข้งขวาของชาติจิติ
อืมเอา แถวหน้าหัวหมากนี่มันมีที่ยูเทิร์นหรือเปล่าครับหรือวันเวย์อย่างเดียวคุณเดชา
โอ้โห
รถห้ามสวนหรือไงครับ
นะ ต้องไปยูเทิร์นนู่นนะฮะแถวแถวโอสถสภานู่น อ้าวมาอีกแล้วเจาะยางเอาเอา
อ้าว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 ไปเลย
เป็นยังไงครับ
ลาแล้วแก้วตาสิอ้าวลุกไหม
โอ้โห
บัวแก้วเอา
อ่ะ
ปูนาขาเกไหมครับยังไงก็ต้องนับแปดครับ โอ้โหเวลาเหลือไหมเจาะสองเจาะสามเจาะเอาเจาะเวลา เวลาใหม่ที่เก่าเวลาใหม่ที่เก่ารอดไม่รอดครับรอดไม่รอดครับ
เอา
เกรงเอาไว้เจ้าซ้ายบวกเกรงเอาไว้
มา
ไม่รีบครับชาติจิติเลี้ยงไว้เรื่อยเอาโดนซ้ายแม่
หมดยกที่สอง
ขอบคุณระฆังที่มาครับบัวแก้วสถานการณ์มันบีบบังคับนะครับ
สวัสดีแฟนเพจ YouTube ที่ทุกคนทุกท่านครับ
อ่าครับดูครับ
ผมอยู่กับมัดฟัดน็อก พามาที่ศึกมวยดีวิถีไทยครับเวทีมวย
วันเวลาจะสร้างวีรบุรุษได้นี่แม่ต้องลงทุนคุณเดชา ครับไม่ใช่โอ้
ตกทครับโอ้โหพูดไม่ทันขาดคำครับ
ไปไม่ไหวครับแม่
เรียบร้อยครับเป็นทางด้าน
คุณหมอคณิตครับมาอีกแล้วครับ
ชาติจิตติแล้วครับสจ.โต้งปราจีน
จะผอมก็คราวนี้แหละครับขึ้นลงขึ้นลงครับคุณหมอคณิตพุ่งมาแล้วครับ
ชนะน็อก บัวแก้ว เอ็มซี
ไม่ไหวครับยางหน้าซ้าย
เจ็ดสิบเจ็ดไปได้ครับ
แม่น็อตมันหลุดซะแล้วครับ โอ้โหเจ็บเลยครับดูอาการแล้วเจ็บเลยนะครับโดนบันพับนอกมันเอ็นทั้งนั้นนะครับตรงนั้นครับ นี่ครับมวยไทยนี่ต้องบังต้องเอานักแข้งรับครับ โดนเจาะเยอะๆแม่ไม่ไหวครับอ่ะปล่อยเป็นหน้าที่แพทย์สนามเลยครับคุณหมอคณิตครับดูภาพช้าครับโอ้โหเตะนี่หมุนเลยนะครับ เข้าบานพับซ้ายหน้าครับดูครับยกเปี้ยงเข้าไปครับ จังหวะไม่เป็นพอดีครับ
มาครับช้า
ดูครับยก โอ้โหเข้าข้อพอดีครับแม่ซ้ำอีกดอกนึงครับ อาจารย์รักบัวแก้วเห็นอาการแล้วครับอยู่ใกล้เหตุการณ์บอกว่าไม่ต้องนับแล้วครับแบบนี้ครับ โอ้โหสายโหดจริงๆครับลูกศิษย์ของสจโต้งปราจีนนะครับ อ่ะพบคุณพิเชษครับเชิญครับ
และผู้ชนะได้แก่มุมแดงครับชาติจิติสจโต้งปราจีนครับ